ครับ Performance Management หลักการบริหารผลการปฏิบัติงานครับ ผู้จัดการทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่แล้วเป็นปกติครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าผู้จัดการทำงานผ่านบุคลากรในทีมงานของเรา ดังนั้นการทำงานผ่านบุคลากรในทีมงานของเรานั้น ก็เปรียบเสมือนกับการที่เรากำลังทำให้เขาประสบความสำเร็จในงานของเขา การประสบความสำเร็จในงานของเขาก็เท่ากับทีมก็จะประสบความสำเร็จ ทีมหลาย ๆ ทีมรวมกันประสบความสำเร็จก็จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จครับงั้นหน่วยย่อยที่สุดก็คือเป็นเรื่องของ Performance Management ครับ เราบริหารผลการปฏิบัติงานของทีมงาน คือทำให้ทีมงานบรรลุเป้าหมาย KPI ก็ได้นะครับ บรรลุวัตถุประสงค์ของแต่ละงานก็ได้ครับงั้นหลักการบริหารผลการปฏิบัติงานคือการให้ความสำคัญกับบุคลากรครับ และสอดคล้องกับเป้าหมายที่สูงมากกว่า เช่น บุคลากรของเรามีเป้าหมาย KPI ในหน่วยงานของเรานะครับ และเป้าหมายของเขาสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของทีมเราอย่างไร คือบนความรับผิดชอบของเราตรงไหน เขาเป็นส่วนหนึ่งครับ และเป้าหมายของหน่วยงานของเรามีความสอดคล้องกับเป้าหมายของฝ่ายงานที่ใหญ่ขึ้นไปอย่างไร หรือมีความสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรตรงไหน ดังนั้นการบริหารผลการปฏิบัติงาน คือการบริหารหน่วยงานย่อยให้ประสบความสำเร็จ และบรรลุถึงวัตถุประสงค์ของหน่วยงานที่ใหญ่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ การให้ความสำคัญกับเป้าหมาย แผนงานและการปฏิบัติงานครับ Performance Management หัวใจสำคัญคือมีเป้าต้องมีแผน มีแผนแล้วควรปฏิบัติตามแผน และพร้อมปรับเปลี่ยนแผนใช้หลักการของ PDCA เข้ามาเกี่ยวข้องครับ แผนดูแล้วก็ตรวจสอบครับ แล้วก็ Act แน่นอนครับ ระหว่างการบริหารผลการปฏิบัติงานนั้น เราก็ควรจะต้อง มอนิเตอร์ตรวจสอบติดตามดูแลช่วยเหลือ การตรวจสอบติดตามดูแลช่วยเหลือนั้น เราอาจจะใช้หลักการเราเรียกว่า coaching สอนงาน และก็การให้ข้อมูลป้อนกลับ feedback coaching คือเป็นการทำให้เขาดึงศักยภาพของเขา สอนในจุดที่เติมเต็ม และก็ต่อยอดเขาครับ แต่ feedback เป็นเรื่องของการ sharing แลกเปลี่ยน หรือชี้ประเด็นที่เป็นเกี่ยวกับงาน งั้นการให้ feedback เราจะเลี่ยงการชี้ที่คนผิด แต่ชี้ที่งานไม่ตรงตามเป้าหมาย และ coaching คือทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเอง และพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองครับ งั้น Coaching and Feedback จึงเป็นขั้นตอนก่อนที่จะไปถึงการประเมินผลการปฏิบัติงานของน้อง การประเมินผลการปฏิบัติงานอาจจะมีรอบที่เป็นทางการนะครับ เช่นไตรมาสหนึ่งหรือครึ่งปีหรือปีหนึ่งประเมินกันครั้งหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วในแง่ของการบริหารผลการปฏิบัติงานอย่างแท้จริงนั้น เรามีการประเมินกันเป็นช่วงๆนะครับ และก็พร้อมให้การช่วยเหลือ แน่นอนครับ รางวัลตัวนี้อาจจะเป็นเรื่องของ ปลายปีนะครับหรืออาจจะเป็นคำชมระหว่างปีก็ได้ครับ การที่เราบริหารผลการปฏิบัติงานของทีมงานอย่างเป็นระบบนี้ก็จะทำให้ทีมงาน สามารถบรรลุเป้าหมายได้เพราะอะไรครับเพราะเราสามารถเห็นประเด็น ล่วงหน้าว่าทีมงานมีโอกาสบรรลุเป้าหมายไหมเราก็ใช้ Coaching and Feedback เข้าไปเกี่ยวข้องได้ การบริหารผลการปฏิบัติงานที่ดีก็จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จเพราะหน่วยย่อยสำเร็จหน่วยใหญ่ที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสำเร็จกันเป็นช่วงๆก็จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จครับงั้นท่านล่ะครับให้ความสำคัญกับ หลักการบริหารผลการปฏิบัติงานอย่างไร ลองพิจารณาด้วยตัวท่านดูครับ